สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Satita Onak เลขที่ สี่สิบ ชั้นม ห้าทับหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแสดงวิธีทำเรื่องลำดับเรขาคณิตนะคะ โจทย์ในวันนี้นะคะที่เอามาก็คือจงหาพจน์ที่ สิบ ของลำดับเรขาคณิต หนึ่ง สอง สี่ ไปจนถึงพจน์ที่ สิบ เลยนะคะ สูตรของลำดับเรขาคณิตนะคะก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง อาร์ ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะคะ เอ เอ็น ในข้อนี้นะคะก็คือพจน์ที่ สิบ ค่ะก็คือ เอ สิบ เท่ากับ A เอ หนึ่ง นะคะก็คือพจน์ที่หนึ่งค่ะ พจน์ที่หนึ่งของข้อนี้นะคะก็คือหนึ่งค่ะ คูณกับ R นะคะ R ก็คืออัตราส่วนร่วมนะคะ การหา R นะคะก็คือ นำพจน์ พจน์ที่สามและพจน์ที่สองมาหารกันค่ะ ก็คือ สี่ หารสองเท่ากับสองค่ะ ข้อ R ข้อนี้นะคะก็จะได้เป็นสองค่ะ N ของข้อนี้นะคะก็คือสิบค่ะ สิบลบหนึ่ง มาบรรทัดต่อไปนะคะก็คือ A สิบ เท่ากับหนึ่งคูณสองยกกำลังเก้าค่ะ เพราะว่าสิบลบหนึ่งเท่ากับเก้าค่ะ ก็บรรทัดต่อไปนะคะก็คือ A สิบ เท่ากับหนึ่งคูณสองยกกำลังเก้าเท่ากับห้าร้อยสิบสองค่ะ ข้อนี้นะคะก็ก็จะตอบว่าห้าร้อยสิบสองค่ะ เพราะว่าห้าร้อยสิบสองคูณหนึ่งเท่ากับห้าร้อยสิบสองค่ะ ขอบคุณค่ะ